เมื่อคุณไปสถานที่ตกปลาแหล่งนั้นหรืออะไรคุณอาจจะไม่ทราบว่า มีปลาชนิดไหนบ้างปลาอะไรบ้างแหล่งนั้นเป็นยังไงสิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ก็คืออยากจะให้นักตกปลาหลายท่านเตรียมอุปกรณ์ไปหลายๆแบบอันดับแรกเลยที่สำคัญคือคือคันเบ็ดแล้วข้อที่สำคัญนะครับต้องเลือกรอกให้เหมาะสมกับคันเบ็ดขนาดนั้นด้วยตะกร้อก็เป็นส่วนสำคัญเบ็ดแล้วแต่เลือกเลยครับให้การตกปลานั้นประสบความสำเร็จไม่มีผิดหวังนะครับ สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับคลิปนี้เป็นการแนะนำการตกหน้าดินเนี่ยครับจะต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์ปลายสายเนี่ยต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ผมจะมาบอกให้ฟังนะครับการเลือกอุปกรณ์นะครับขึ้นอยู่กับหมายนั้นๆว่าคุณจะไปตกหมายแบบไหนอันดับแรกเลยที่สำคัญคือคือคันเบ็ดคุณจะใช้คันประเภทไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้คันกาไฟกันมันก็มีตั้งแต่คันเจ็ดฟุตแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตเวทของคันก็จะอยู่ประมาณ สิบห้า สามสิบ หรือถ้าเป็นปลาใหญ่ขึ้นมานะครับอาจจะใช้คันประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปอนด์ก็ได้นะครับแล้วอุปกรณ์อะไรที่ใช้ตกหน้าดินจะมีอะไรบ้างตะกร้อก็เป็นส่วนสำคัญไม่ว่าจะเป็นตะกร้อวิ่งที่มีตะกั่วส่วนใหญ่จะใช้ตะกร้อมีตะกั่วกันเพราะตกหน้าดินหรือตะกั่วเปล่าๆตะกั่วเปล่าๆมีหลายขนาดนะห้ากรัมสิบกรัมยี่สิบกรัมสามสิบกรัมไล่ไปจนถึงเป็นร้อยกรัมต่อไปก็จะเป็นเบ็ดแล้วแต่เลือกเลยครับตั้งแต่เบอร์ห้าไล่ไปถึงห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเบอร์ยี่สิบก็ได้แล้วแต่ใครจะเลือกว่าปลาไซส์ขนาดไหนที่เราไปตกหมายนั้นเราตกปลาขนาดไหนแล้วก็จะต้องมีลูกปัดร้อยด้วยนะครับในตะกั่วเพื่อกันไม่ให้ตะกั่วไปกระแทกทำให้เบ็ดที่ผูกสายเอ็นหรือสาย พี อี เสียหายได้แต่ดังนั้นเมื่อคุณไปสถานที่ตกปลาแหล่งนั้นหรืออะไรคุณอาจจะไม่ทราบว่า มีปลาชนิดไหนบ้างปลาอะไรบ้างแหล่งนั้นเป็นยังไงสิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ก็คืออยากจะให้นักตกปลาหลายท่านเตรียมอุปกรณ์ไปหลายๆแบบเพราะถ้าคุณไปอันนั้นแล้วคุณใช้อุปกรณ์ไม่ถูกต้องปลาก็อาจจะไม่กินเหยื่อได้คือเตรียมเบ็ดไปหลายๆขนาดตะกร้อตกปลาไปหลายๆแบบสาย เอ็น สาย พี อี ที่จะผูกก็อาจจะมีหลายขนาดนึกออกไหมฮะอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ผมจะแนะนำเพื่อที่ว่าไปตกถึงที่แล้วเราจะใช้อุปกรณ์ตรงนั้นได้ถูกต้องถูกกับสถานที่ตกถูกกับหมายที่คุณจะไปตกถูกกับชนิดของปลาที่คุณไปตกเพื่อจะให้การตกปลานั้นประสบความสำเร็จไม่มีผิดหวังนะครับผมเลยแนะนำแบบนี้สำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับถ้าเป็นหมายที่เป็นตามเขื่อนหรือบ่อกว้างๆนะครับผมจะแนะนำให้ใช้คันเบ็ดอยู่ที่เก้าฟุตสิบฟุตหรือเป็นบ่อเล็กหรือหมายที่แคบลงมาจะใช้เจ็ดฟุตหรือแปดฟุตก็ได้นะครับเลือกตามความเหมาะสมนะครับแล้วข้อที่สำคัญนะครับต้องเลือกรอกให้เหมาะสมกับคันเบ็ดขนาดนั้นด้วยรอกที่ควรใช้ก็จะต้องประมาณเบอร์ สี่พัน นี่คือมาตรฐานหรือถ้าเป็นปลาใหญ่ขึ้นมาใช้กับคันสิบฟุตก็ควรจะเป็นรอกประมาณเบอร์ ห้าพัน หรือเบอร์ หกพัน อันนี้ก็เป็นคลิปที่ ให้ความรู้หรือมาแนะนำนักตกปลามือใหม่นะครับสำหรับนักตกปลาที่มีความชำนาญแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าควรจะเลือกอุปกรณ์แบบไหนคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักตกปลามือใหม่เพื่อจะได้เริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการตกปลานะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ